ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลาของพี่ๆนะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย รายการที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแรกนะครับ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพ ผ่านการใช้นะครับเหรียญสวยเดิมๆนะครับเหรียญสวยเดิมๆนี่ดูนะครับ การใช้นะครับความเก่าของเนื้อโลหะทองแดงนะครับดูเก่าสวยเดิมเป็นธรรมชาติดีนะครับเหรียญนี้นะครับอยากแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทเนี่ยเหรียญบาเหรียญมีนะครับ บาเหรียญมีแล้วดูนะเห็นไหม ร่องรอยการใช้นะครับเห็นไหมดูนะพี่นะเนี่ยมีเส้นรางรถไฟคู่นะครับเหรียญนี้สวยงามชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญ สภาพผ่านการใช้เนื้อทองแดงนะครับ สี่ร้อยบาทนะพี่นะสี่ร้อยบาทรายการที่หนึ่งนะครับผม อ่าต่อมารายการที่สองนะครับจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ่าดูร่องรอยการปั๊มนะครับตัวหนังสือคมชัดยันคมชัดเจนดีนะครับเหรียญนี้ มาพร้อมกับผิวไฟแดงๆเดิมๆเลยนะครับมาพร้อมกับผิวไฟแดงๆเดิมๆมีต่อโค้ดตัวนะนะครับที่สังกติแล้วก็โค้ดเม็ดงาบริเวณ ด้านใต้ขององค์พระนะครับเหรียญนี้สวยผิวไฟแดงเดิมดีนะครับขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับสาย หลวงปู่ทิมนะครับสายหลวงปู่ทิมแบ่งปันกันไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สองขอสี่ร้อยบาทนะครับไม่แพงนะครับไม่แพง ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์แปดนะครับเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกว่าเปียกทองนะพี่นะเปียกทองนะไม่น่าจะใช่ทองคำนะครับเป็นเหรียญพระครูวิสัยโสพลนะครับ นี่หรือว่าอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดนะครับนี่ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี อ่าเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกไม่ผ่าปากนะครับเป็นบล็อกไม่ผ่าปากแล้วเหรียญสวยนะเส้นสายลายยันนะครับตัวหนังสืออักขระลายยันต่างๆเนี่ยคมชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ เอฟ ซี ครับคมชัดเจนชัดแจ๋วนะครับแบบนี้เนี่ยแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ อ่าสวยๆเดิมๆแบบนี้รายการที่สามต่อมารายการที่สี่นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะครับเขาเรียกว่าเหรียญเปิดโลกนะครับเนี่ยเหรียญเปิดโลกอ่าด้านหลังเขียนว่าพระพรหมปัญโยนะครับวัดสแกสองห้าสามสองนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ร่องรอยการปั๊มนะครับความคมชัดตัวเหรียญคมชัดเจนนะครับเหรียญสวยมากนะครับ เหรียญสวยมากนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ แบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สี่ร้อยบาทเหรียญสวยผิวไฟแดงๆนะใครไวใครได้เลยนะครับใครไวใครได้เลยนะครับขอสี่ร้อยบาทรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้านะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีพศลึกนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็ถ้าอายุการจัดสร้างเนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นร้อยปีแล้วนะครับ เหรียญเก่าเนื้อทองแดงสวยๆนะครับนี่ ห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับ เหรียญนี้ก็ดูในตานะครับดูความคมชัดนะครับ เอฟ ซี ตัวหนังสือตัวยันต่างๆถือว่าสวยงามมากนะครับถือว่าสวยงามมากนะครับเหรียญนี้นะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับเนื้อทองแดงกะไรทองนะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับต่อมารายการที่หกนะครับจะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับอ่าเป็นเหรียญผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับสองสี่หนึ่งแปดนะครับสองเอ้ยสองห้าหนึ่งแปดนะครับขออภัย นะครับเหรียญนี้เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเหรียญสวยอักขระรายยันเนี่ยต่างๆเนี่ยมีความชัดเจนคมชัดนะครับตัวหนังสือตัวยันเนี่ยโอ้โหดูนะครับ เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหม ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับพระสวยเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆนะครับเหรียญนี้แบ่งปันให้ผู้ที่ชื่นชอบในสายหลวงปู่ทิมนะครับ ขอเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเนี่ยสวยๆเลยผิวไฟแดงๆ ใครไวใครได้นะครับต่อมารายการที่เจ็ดนะครับยังอยู่กับสายหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเจริญพรบนนะพี่นะเหรียญเจริญพรบนอ่าเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการเปลี่ยนนะครับ อ่าปู่ทิมเนี่ยจะมีเจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับ นี่ สวยนะครับสวยนะครับเหรียญต้องเล่นแดงๆผิวไฟๆนะครับ ต้องเล่นแดงๆผิวไฟๆแบบนี้นะ เอฟ ซี นะอ่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ในสายหลวงปู่ทิมเลยนะครับใครชอบใจนะครับหรือว่าอยากแบ่งปันเอาไว้ศึกษาสะสมนะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับจากช่องใจรักพระเครื่องนะครับจากร้านใจรักพระเครื่องอันนี้เนี่ยแบ่งปันให้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทนะครับ สวยๆเดิมๆยันคมๆแบบนี้ อ่ารายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดนะครับองค์นี้เนื้อนวะโลหะนะครับเป็นรูปหล่อเนื้อนวะโลหะนะครับมีพี่ท่านหนึ่งปิดไปนะครับแต่ไม่ยอมให้ที่อยู่ผมผมเลยไม่รู้จะจัดส่งอย่างไงนะพี่นะก็ต้องขออภัยกันด้วยโทรไปก็ไม่ยอมรับนะครับไม่รู้ติดปัญหาอะไรก็ผมขอยกเลิกเลยแล้วกันนะครับขอยกเลิกเลยแล้วกันเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีพี่ เอฟ ซี นะถามมาหลายท่านนะครับก็ ต้องติดคิวพี่ท่านนี้แต่พอโทรไปขอที่อยู่กับไม่รับโทรศัพท์นะก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลประการใดนะครับอันนี้ก็เป็นรูปหล่อเตารีดนะครับเนื้อนวะโลหะจมูกสวยๆนะครับองค์พระเนี่ยแกะพิมพ์เกาพิมพ์ได้คมชัดสวยงามชัดเจนดีแบบนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะเนื้อนวะโลหะรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับองค์นี้ออกวัดปราสาทบุญญาวาสปีสองห้าศูนย์หกนะครับเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดองค์พระเนี่ยสวยเก่าเดิมแบบนี้นะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมดูเนื้อหาความเก่านะครับอ่าการกดพิมพ์นะครับนี่จมูกจมูกนะ องค์นี้บัวเบอร์เนี่ยติดคมครบครบเด้งๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ บัวเบอร์ติดครบคมคมเด้งๆเลยนะครับแบบนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะ แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะแบบนี้นะครับอ่าเอาไป ห้าร้อยบาทนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับสบู่เลือดปีศูนย์หกนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สิบรายการที่สิบก็จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีองค์นี้เนี่ยเป็นกริ่งเก่านะครับสภาพสวยมีโคดนะอยู่บริเวณด้านหลังนะ องค์นี้เดิมๆนะครับ ดูเม็ดพระศกนะครับเห็นไหมครับนี่เม็ดพระศกนะครับ แล้วดูเม็ดบงเม็ดบัวนะครับร่องรอยการหล่อผิวพรรณต่างๆคมชัดเจนดีนะครับเห็นไหมต่อโค้ดต่อนะครับเห็นไหมเห็นไหมพี่ นี่นะครับ สวยงามชัดเจนดีแบบนี้นะครับสำหรับ พระกิ่งนะครับ นี่นะครับ กิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีองค์นี้เนี่ยสวยงามคมชัดนะและด้านใต้ฐานเป็นก้นอุดเงินด้วยนะครับเป็นก้นอุดเงินด้วย กริ่งดังนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับองค์นี้วัดโมรีจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นปิดตาเนื้อแร่บางไผ่นะครับเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเนื้อเสี้ยนแร่นะครับคล้ายๆพวกสนิมนะพี่นะเนี่ยคล้ายๆพวกสนิมแต่ องค์พระเนี่ยจะมีแบบเป็นเสี้ยนเลยนะครับ เป็นเสี้ยนเลยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ขอ ห้าร้อย บาท พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็แบ่งปันกันไปได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ห้าร้อย บาท ต่อมารายการที่ สิบสอง นะครับ จะเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะครับ อ่า อันนี้เนี่ยเป็น อ่า พระผงนั่งตั่งนะพี่นะ หลวงปู่หมุนนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อเขาเนี่ยเก่าๆสวยๆนะ มวลสารจัดมากนะครับ มวลสารจัดมากเนี่ยดูนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณานะครับ นี่นะพี่นะ สวยๆเดิมๆดีแบบนี้นะครับ ก็ต้องแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ องค์นี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมารายการที่ สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตากนกข้างนะครับ เนื้อลายเสือนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ นี่ องค์นี้หลังยันตรีนะครับ หลังยันตรี แล้วดูความคมชัดขององค์พระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกดพิมพ์นะครับ ตัวหนังสือตัวยันต่างๆนะ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก อ่า ดูนะครับ นี่เห็นไหม ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆดีแบบนี้นะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ เป็นปิดตากนกข้าง องค์นี้สวยงามชัดเจนดีนะครับ อีกหนึ่งรายการนะ แล้วยันเนี่ยคมๆแบบนี้เลยพี่ เอาไปห้า เอ้ย เอาไปสี่ร้อยบาทนะ สี่ร้อยบาท รายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ ก็จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังเนี่ยอัดมาอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเลี่ยมเดิมๆจากทางวัดด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเลี่ยมเดิมจากทางวัดด้วยหรือเปล่านะ อันนี้เนี่ยสวยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับ สวยเดิมๆดีแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ในสายหลวงพ่อกล้วย ชิ้นนี้เอาไป หกร้อย บาทนะครับ หกร้อย บาท เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หกร้อย รายการที่ สิบสี่ ต่อมารายการที่ สิบห้า นะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อชมวัดสิงห์นะ องค์นี้สวยๆเนื้อสำริดเก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เอฟ ซี ด้านหลังมีรอยจานเดิมๆเก่าๆสวยๆดีแบบนี้นะครับ ก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเอาไปแบบว่าไม่แพงแล้วเป็นราคาแบ่งปันกันจริงๆเลยดีกว่านะครับ องค์นี้เนี่ยขอ สี่ร้อย บาทนะครับ ขอ สี่ร้อย บาทสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อชมนะครับ วัดสิงห์นะครับ จังหวัดเพชรบุรี เป็นปิดตาสายใต้สายเหนียวแห่งเมืองเพชรบุรีเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ เอา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่ สิบห้า นะครับผม ต่อมารายการที่ สิบหก องค์นี้คล้ายๆปิดตา แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขนะครับเป็นปิดตาเหมือนเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี ครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะ เอฟ ซี นะแล้วอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เก่าๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นี่สำหรับปิดตาเก่านะครับปู่สุข เนื้อปู่สุข ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับจะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ เอฟ ซี ครับองค์นี้เป็นนางพญาเข่าตรงนะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เห็นไหมสวยเดิมชัดเจนดีแบบนี้นะครับ สวยเดิมดีชัดเจนดีแบบนี้เลยนะครับสำหรับนางพญาเข่าตรงนะอ่าพิษณุโลกนะองค์นี้พิมพ์สวยพระเนี่ยแน่นตึบนะพี่นะนี่ดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์นะครับนี่สวยงามมากนะครับสวยงามมากเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทองค์นี้หูปะบ่าเลยนะครับสวยๆสังกติขึ้นคมชัดนะครับรายการที่สิบเจ็ดเนาะต่อมารายการที่สิบแปด จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับอ่าเนื้อเงินลงถมนะครับรุ่นอ่าสร้างโรงพยาบาลปีสองห้าศูนย์เก้านะครับเป็นเนื้อเงินลงถมนะ เอฟ ซี นะเหรียญนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินลงถมนะครับหลวงพ่อโสธรปีสองพันห้าร้อยเก้านะครับ เอฟ ซี เหรียญเก่าสวยๆน่าสะสมมากนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยประสบพบเจอเท่าไหร่นะเป็นเหรียญที่หายากแน่นอนนะเป็นเหรียญที่หายากแน่นอนเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อมารายการที่สิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเนี่ยนางปกนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เอฟ ซี อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญสองสี่เก้ากว่านะสองสี่เก้ากว่าแบ่งปันกันไปนะครับเอา สี่ร้อย บาทนะครับเหรียญแบบนี้เนี่ยเอาสี่ร้อยบาทนะเผื่อผู้ที่ชื่นชอบนะครับในสายหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วอยากได้อันไม่แพงนะอันนี้ไม่แพงนะสี่ร้อยบาทรายการที่สิบเก้า ต่อมาที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นอ่างอแกะเก่านะครับงอแกะเป็นหนุมานนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญไหมพี่น่าจะเป็นหนุมานหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วไหมครับนี่ดูแกะเก่าด้วยงอแท้ๆนะครับแล้วชิ้นนี้นะครับดูนะครับนี่เห็นไหมช่ำๆเลยนะครับช่ำๆเป็น เครื่องรางนะเป็นเครื่องรางของขลังนะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะสำหรับงอแกะเก่าๆแบบนี้นะสวยๆช่ำๆดีแบบนี้นะ ใครชอบก็บอกกันได้นะครับใครชอบก็บอกกันได้เลยนะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับขนาดเนี่ยขนาดกำลังน่ารักเลยนะเอาไปเลี่ยมของใช้ได้เลยนะครับต่อมาเป็นพระประหลอดนะพี่นะเป็นพระประหลอดไม่ทราบสำนักว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับแต่เก่านะครับจับเนี่ยลื่นมือดีจังเลยนะพี่นะแล้วองค์นี้ หล่อโบราณมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยจมอยู่ในองค์พระนะครับแบบนี้ก็จะหนีคำว่าแท้ไม่ออกนะครับจะหนีคำว่าแท้ไม่ออกนะพี่นะเห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดทรายนะพี่นะอยู่ด้านหลังองค์พระนะครับจับไม่ค่อยจะอยู่มือนะพี่นะเพราะว่าลื่นมือนะพี่นะลื่นมือนะสำหรับพระประหลอดนะครับพี่สำหรับพระประหลอดนะครับองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับสี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามเหรียญนี้เนี่ยเป็นเนื้อฝาบาทรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อกวยเลยนะครับ เอฟ ซี ออกปีพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับแล้วดูหลังเหรียญนะดูหลังเหรียญนะนี่มีบ่านะครับ เห็นไหมพี่ดูนะครับ เหรียญสวยนะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเหรียญสวยเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ขออนุญาตแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะครับแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ เดิมๆนะครับเดิมๆแบบนี้นะ รอยจานแน่นตึบนะครับรอยจานแน่นตึบเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสองนะครับผม ต่อมารายการที่ยี่สิบสามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับอินทโชโตเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้ขอ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นเหรียญวัดตโนดหลวงนะครับรุ่นสองสองสี่เก้าแปดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะครับ อ่าหลวงพ่อ ทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะ เอฟ ซี นะเหรียญเก่าๆเดิมๆดีแบบนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับสวยงามมาก อ่าเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงิน องค์นี้สวยนะขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญเก่าอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ เอ่อ ขอเชิญท่านจงจำรูปหมู่นี้นะครับคือเสาวภาซึ่งอุบัติมาเป็นเพื่อนร่วมชาติภพอันมีใจหวังดีต่อท่านเสมอนะครับอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไร ว่าล่วงมาครบห้าสิบปีบริบูรณ์นะครับ ปีกุลพศสองพัน น่าจะสองสี่ห้าหกนะ เป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับในสมัยเก่าโบราณเลยนะพี่นะแล้วมีการลงยานะพี่นะเรามีการลงยาเหรียญเนี้ยสวยมากนะครับ เหรียญเนี้ยสวยมากนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ เดิมๆนะ เหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ใครชอบรายการนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะเหรียญนี้นะเอาไป อ่าเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเฉลี่ยเหรียญอะไรนะ อ่ามหาลาภนะครับเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญเนี่ยผิวไฟแดงๆเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เลี่ยมทองนะเป็นเลี่ยมเงินชุบทองนะครับเป็นเลี่ยมเงินชุบทองเหรียญสวยมากนะครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคานี้เลยนะครับราคานี้เลยเหรียญสวยนะครับผิวแดงแป๊ดเลยนะพี่นะผิวแดงแป๊ดเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูนะครับ อ่าแล้วดูนะครับเลี่ยมเอ่อเงินชุบทองหัวสิงแบบนี้นะครับหนาตึบนะพี่นะทองเอ้ยเงินหนาตึบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบหก นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังหนังสือนะพี่นะหลังหนังสือไหลๆแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวหนังสือยืดๆนะเป็นบล็อกเสาอากาศนะครับศูนย์ห้านะครับ เลี่ยมเงินหนาๆนะชิ้นนี้เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนี่ดูนะหน้าทอหลังหนังไอ้หลังเสาอากาศนะ ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ สวยๆเดิมๆดีแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม แล้วดูนะครับเลี่ยมเงินหนามากนะองค์นี้ เลี่ยมเงินหนามากนะครับนี่ ดูนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ เอฟ ซี เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบสำนักนะแต่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะ เนื้อเนี่ยออกโซนกะลากะลาเก่าๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี เนื้อแบบกะลาเก่าๆหน่อยนะครับนี่ เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะกัน หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับพระปิดตาเก่าผมดูเป็นสายหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะถูกผิดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่ เป็นเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้เลย สวยงามมากนะครับสวยงามมาก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปด นะครับเป็นพระ แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เอฟ ซี ครับปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเนื้อผงคุกลักนะเก่าสวยเดิมนะครับเก่าสวยเดิมนะครับนี่เห็นไหม ดูนะครับความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับการกดพิมพ์เนื้อหาสาระเนี่ยเก่านะครับพี่สวยนะครับพี่แบบนี้เนี่ยไม่เช่าไม่ได้นะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับจะเป็นพระปิดตานะองค์นี้ปิดตางอแกะเก่านะครับเป็นงอแกะเก่านะครับนี่ เดิมๆนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสายหลวงพ่อเดิมนะ ด้านใต้ฐานเนี่ยมีอุตกุดนะครับ เป็นอุตกุดทองคำแบบนี้นะครับ แล้วมีรอยจานนะ มีรอยจานนี่ ใครชอบรายการนี้ก็แบ่งปันกันไปนะ แบ่งปันกันไปนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสำหรับปิดตาเก่าหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพเป็นเนื้องอแกะเก่านะครับ เอฟ ซี เป็นเนื้องอแกะเก่าช่ำๆเลยนะครับช่ำๆต่อมารายการที่ สามสิบ ก็จะเป็นพระปิดตาเนี่ยองค์นี้คล้ายๆหลวงปู่บุญนะ เป็นไม้แกะนะ เป็นไม้แกะด้านใต้ฐานอุชฌานรงค์นะ แล้วมีรอยจานเก่าแบบนี้พี่อ่ะองค์นี้นะครับ องค์นี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในสายพระปิดตานะครับ อันนี้เป็นปิดตาเก่าหลวงปู่บุญนะครับ เป็นปิดตาเก่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เนื้อไม้แกะเก่านะครับ เป็นศิลปะเก่าโบราณเลยนะ เอฟ ซี นะ เป็นศิลปะเก่าโบราณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมารายการที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับ วัดอนงนะพี่นะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เขียวๆด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะพี่ ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆนะครับนี่เนื้อเขียวๆแบบนี้มีอายุมีอานามนะครับ เอา ห้าร้อย บาทนะพี่นะ เอา ห้าร้อย บาทสำหรับรายการนี้อ่าต่อมานะครับอ่าต่อมานะครับจะเป็นพระพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับ เนื้อผงยานะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ด้านหลังมีจานยันเถาะแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ด้านหลังมีจานยันเถาะแบบนี้นะครับ เก่ามากสวยมากนะครับ อ่าไม่ค่อยเจอนะพระสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับ เอา สี่ร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท เดิมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ต่อมารายการที่ สามสิบสาม เป็นปิดตาปู่สุขนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ เอฟ ซี องค์นี้ เอา สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับ เก่ามากสวยมากนะครับ สี่ร้อย บาทนะพี่นะ สี่ร้อย บาท ใครชอบใครสนใจก็ปิดได้เลยนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้เอา ห้าร้อย นะครับ มีผูกจีวงจีวรอะไรมาด้วยนะพี่นะ เก่าดีเดิมดีนะครับ เอา ห้าร้อย นะครับ เอา ห้าร้อย บาทนี่ มีรอยจงรอยจานครบๆนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ